สวัสดีครับ โค้ชหนึ่งนะครับ โค้ชสอนออนไลน์นะครับ วันนี้เราจะมา พูดในเรื่องของคำว่า ของฟรีไม่มีในโลก คำนี้จริงไหม ของฟรีไม่มีในโลกคำนี้จริงครับ ของฟรีไม่มีในโลกแน่นอน อย่าง เราไปทำงานเพื่อที่จะ ได้เงินใช่ไหม เราต้อง แลกกับเวลาและก็ แรงกายหรือว่าความคิดเรา เราต้องแลกมันกับเงิน เราถึงจะได้เงินมา แล้วก็ แจกฟรี แจกฟรีใครเคยไปเอาของแจกบ้าง <laughs> อันนี้คิวยาวแน่นอน การแจกฟรีเนี่ยคือคิวยาวอยู่แล้ว เราก็ต้องเสียเวลาไป เข้าแถวเพื่อที่จะ ไปเอาของฟรี อย่างแจก ข้าวแจก อาหารเครื่องดื่มอะไรพวกเนี้ย แจกฟรี หรือแม้กระทั่งแจกเงิน 5,000 บาทของรัฐบาล เราก็ต้องเสียเวลาในการสมัคร แล้วก็เสียเวลาในการรออีกถ้าคนรอนะ แล้วก็เสีย เงินไปเติมเน็ต คือมันไม่ฟรีแล้ว มันแค่เสียมากเสียน้อยแค่นั้นเอง แล้วก็ ประเด็นมันอยู่ที่ตรงเนี้ย วันเนี้ย ประเด็นของวันเนี้ยก็คือ การ ขอเงินพ่อแม่ หรือการ กู้การยืมสินเชื่อ อะไรพวกเนี้ย มันเหมือนจะฟรี แต่มัน ไม่ฟรี ถ้าเราไปกู้เราก็ต้องเสียเวลา เดินทาง เสียเวลาไปทำ เอกสาร แต่ถ้า ขอเงินพ่อแม่หรือ ขอเงินเพื่อน ยืมเพื่อน ไอ้พวกเนี้ย เราเสียอะไรรู้ไหม มันเป็นการแลกที่แบบ เราจ่ายแพงมากเลย แต่คนมันนึกไม่ถึงว่าเราเสียอะไร มันเหมือนจะได้ฟรี แต่จริงๆแล้วเราเสียความขยันของตัวเองไป เราเอาความขยันของเราเนี่ย ไปแลกกับเงินที่เราไปขอไปยืมมา อย่าง ถ้าเราไป ยืมมาทำธุรกิจ ธุรกิจนั้น มันอาจจะออกมาไม่ดีเท่าที่ควรจะเป็น ถ้าเราจะแก้ไอ้เรื่อง เนี้ย เราต้อง หยุดยืมหยุดขอก่อน ให้เราเอา หาเงินมาด้วย ตัวเราเอง มัน จะลงทุนได้ดีกว่า เพราะ มันจะคิดหน้าคิดหลังอยู่งั้นแหละจนมันออกมาดีที่สุดนะแต่ถ้าไปยืมไปขอมาเงี้ยมัน จะลงทุนแบบ คิดไม่ดีเท่าไหร่ แต่การที่เรายืมมาลงทุนเนี่ย มันดูเหมือนจะเป็นคนขยันนะแต่จริงๆ เราเสียความขยันไปแล้วไงเราเอาความขยันของเราไปแลก ยิ่งทำบ่อยมันก็จะยิ่ง เป็นคนขี้เกียจลงขี้เกียจลงเอ้ยขี้เกียจขึ้น <laughs> ขี้เกียจขึ้น <laughs> ขี้เกียจขึ้นเรื่อยๆ จนไม่อยากจะทำอะไรเลย มันเป็นอย่างนี้ ถ้าคนที่ยืมบ่อยๆนะเขาจะ สุดท้ายจะกลายเป็นคนขี้เกียจ แล้วการยืมการขอเนี่ยหรือการให้แบบฟรีๆ อันนี้ต้องฝากไปถึงเนี่ย คนที่เป็นพ่อแม่เลย การให้เงินลูกเฉยๆนะ ให้5 บาท10 บาท20 บาท อะไรพวกเนี้ย ถ้าเราให้เฉยๆ เขาจะคิดว่า เขาอยู่เฉยๆเขาก็ได้เงิน เวลาเราให้เราก็ต้อง ให้เขาทำ อะไรสักอย่างเพื่อที่จะแลกเปลี่ยน อย่างเช่นให้เขาไปล้างจานไป กวาดบ้านถูบ้านการ รดน้ำต้นไม้ ให้เขาทำอะไรสักอย่างแลกเปลี่ยน เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆก็ได้ หรือไปหยิบของมาให้แล้วจะให้เงิน ให้เขาทำอะไรสักอย่าง แลกกับเงิน แล้วพอเขาโตขึ้นเขาจะ คิดว่า เราต้องทำอะไรสักอย่างเราถึงจะได้เงิน อย่าพยายามให้เขาทำอย่างเดียว วันนี้ทำอันนี้พรุ่งนี้เปลี่ยนไปทำอีกอย่างหนึ่ง เพื่อไม่สร้างกรอบ ในการหาเงินของเขา ตอนเขาโตขึ้น มันจะ ฝังอยู่ในหัว เขา อย่างถ้าเราให้เขาทำงานหนักๆแล้วเขาได้เงิน พอโตขึ้น เขาก็จะเลือกแต่งานหนักๆแล้วจะได้เงินเขาจะคิดอย่างเงี้ยมันเหมือนการ ปลูกฝังวิธีการหาเงินเข้าไป <laughs> ตอนเด็กๆนี่ต้องระวังเรื่องการเงินพวกนี้มากเลย วันนี้ ฝากไว้แค่นี้ก่อนว่าของฟรีมันไม่มีในโลก เราต้องแลกอะไรสักอย่างมันอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆหรือสิ่งที่ มีค่าก็ได้ แต่สิ่งที่เราแลกไปถ้าเรา สามารถหากลับคืนมาได้ มันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราแลกกับสิ่งที่มัน ไม่สามารถกลับคืนมาได้เช่นเวลานะ มันจะ ไม่ค่อยคุ้มกัน โอเควันนี้ ฝากไว้แค่นี้เดี๋ยววันหลังจะมา ให้ความรู้กับ วิธีคิด กันเยอะๆฝากติดตามไว้ด้วยนะครับเพราะว่า ความรู้เพจนี้เยอะมาก <laughs> วันนี้สวัสดีครับ